นักศึกษาทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ แล้วนะคะ คลิปที่ หนึ่งถึงสอง ครูได้สอนเกี่ยวกับภาษาพูด ภาษาเขียนไปแล้ว และคลิปที่ สาม เป็นคลิปเกี่ยวกับคำเชื่อมประโยค ในคลิปนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการเขียนย่อหน้า การเขียนย่อหน้า หรือการเขียนพารากราฟ การเขียนย่อหน้าคืออะไร การเขียนย่อหน้าคือแบบฟอร์มนะคะ ที่เวลานักศึกษาเขียนจะต้องเว้นช่วงตรงนี้เข้ามานะคะ ส่วนบรรทัดอื่นเราจะอ่าสตาร์ตตรงนี้ให้ตรงกัน แต่บรรทัดแรกเราจะต้องย่อหน้าเข้าไปแบบนี้นะคะ ย่อหน้าจะมีประมาณ แปดถึงสิบ บรรทัดนะคะ แปดถึงสิบ บรรทัด อ่าทีนี้เรามาดูนะคะ ว่าเราจะเขียนย่อหน้าอย่างไรให้ได้คะแนนเต็มนะคะอ่าทีนี้เวลาเราจะเขียนย่อหน้าเราจะ start with main idea นะคะ main idea อ่านักศึกษาลองอ่านพร้อมกันนะคะ ประเทศไทยสวยงามมาก ประเทศไทยสวยงามมาก นักศึกษาเห็นไหมคะ เมื่อเราเห็น main idea แล้ว เราจะต้องหา keywords keywords ของ main idea นี้คือคำว่า ประเทศไทย สวยงาม แล้วก็มาก ถ้าอาจารย์ออมเขียนความสวยงามของประเทศอื่นได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่า main idea บอกว่าจะต้องเป็นประเทศไทย และครูออมจะต้องเขียนเกี่ยวกับความสวยงาม และต้องบอกว่าสวยงามมากอย่างไร ทีนี้เราก็จะมีคำอธิบายนะ describe about ประเทศไทย เราก็จะต้องมีคำเชื่อมที่นักศึกษาเรียนมาแล้วอ่ะเรามาดูคำเชื่อมพร้อมกันนะคะ ประเทศไทยสวยงามมาก ประการแรกปึ๊บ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 สวยงามอย่างไร ประการที่สองสวยงามอย่างไร ประการต่อมา สวยงามอย่างไร ประการที่สามอีกทั้ง นอกจากนี้ยิ่งไปกว่านั้น ประการสุดท้าย เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะได้ย่อหน้าหนึ่งย่อหน้าค่ะ